สวัสดีครับทุกท่านและ เอฟ ซี ช่องวิชัย p.channel นะครับวันนี้พบกับผมในเรื่องการทำให้ยางดำติดทนนานทำยังไงดีครับโดยนี้ทางช่องวิชัย p.channel นะครับจะมาแนะนำวิธีการทำน้ำยาทำให้ยางดำและติดทนนานเลยครับด้วยสิ่งนี้กันเลยครับเป็นเครื่องดื่มเกลือแร่ครับใช้ได้ทุกชนิดเลยนะครับสำหรับเครื่องดื่มเกลือแร่ทำให้ยางดำได้อย่างไรครับแล้วก็ตัวช่วยเลยครับเป็นน้ำยาล้างจานครับทำให้ยางดำได้อย่างไรเดี๋ยวเรามาผสมน้ำยาทำให้ยางดำกันเลยครับ ส่วนผสมในการทำน้ำยาให้ยางดำใช้เพียงสิบบาทเท่านั้นครับโดยผมได้เตรียมกระป๋องฉีดพ่นมาแล้วครับ ใส่เครื่องดื่มเกลือแร่ไปเลยครับ แล้วก็ใส่ส่วนผสมของน้ำยาล้างจานเข้าไปครับผมจะใช้น้ำยาล้างจานประมาณหนึ่งช้อนชานะครับ แล้วปิดฝากระป๋องฉีดพ่นเลยครับ แล้วเราเขย่าส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันเลยนะครับระหว่างเครื่องดื่มเกลือแร่และน้ำยาล้างจานครับ นี่ครับแล้วเราก็ได้น้ำยาทำให้ยางดำได้แล้วครับแล้วก็ติดทนนานด้วยครับเดี๋ยวเราไปฉีดพ่นที่ยางของเราเลยครับ เอามาดูยางรถยนต์ครับก่อนที่เราจะทำการฉีดน้ำยา ยางจะมีความด้านแบบนี้เลยครับ เดี๋ยวเราจะใช้น้ำยาที่เราผสมขึ้นเองนะครับงบประมาณประมาณสิบบาทเท่านั้นครับแต่สามารถทำให้ยางดำและติดทนนานเลยครับฉีดพ่นไปแบบนี้เลยครับ นี่ครับเดี๋ยวเราปล่อยไว้แบบนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะกลับมาดูกันอีกทีว่ายางยังจะดำอยู่หรือเปล่าหลังจากผ่านไปประมาณห้านาทีนะครับและคลิปนี้ทุกท่านมีข้อสงสัยอย่างไรในการทำน้ำยาให้ยางดำได้นะครับงบประมาณประมาณสิบบาทนะครับฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปทางช่องวิชัย p.channel ได้นะครับเดี๋ยวเราจะกลับมาดูกันอีกทีครับ เรากลับมาดูยางรถยนต์ หลังจากที่เราฉีดน้ำยาเคลือบเงาไว้ครับ ตรงนี้ไม่ได้ฉีดเห็นไหมครับ ยางมีความด้าน แต่ตรงนี้นะครับ ยางมีความเงาอยู่เลยครับ เดี๋ยวผมใช้ผ้าในการเช็ดยางให้ดูนะครับ ว่าน้ำยามีความแห้ง ติดยางของเราหรือยังครับ เห็นไหมครับ ผ้าไม่เปียกแล้ว แสดงว่าน้ำยาแห้งแล้วครับ แล้วก็ยางของเราก็ยังเงางามอยู่เลยครับ และคลิปนี้ในการใช้เครื่องดื่มเกลือแร่ น้ำยาล้างจาน ทำน้ำยาเคลือบยางรถยนต์ให้เงางามได้ด้วยสองตัวนี้นะครับ และคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องวิถีไทย p.channel ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ จากวิถีไทย p.channel ครับผม ในการทำน้ำยาเคลือบยางรถยนต์ ให้เงางามอยู่ตลอดเวลาด้วยสองตัวนี้นะครับ ยางรถยนต์ของเราจะเงางามอีกนานเลยครับ